กลับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Monster Hunter Freedom Unite นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะผมเราจะมาตี แย้น้ำแข็งนะครับ เป็นจ่าฝูงนะมันชื่อว่าเกรนโรมมั้ง นะถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ ก็วันนี้เราจะมา มันเป็น quest ที่ อะไรอะสอบขึ้นเป็น2ดาวด้วยนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราต้องมาเตรียมของกันนะครับ เราก็จะเตรียม พวกMega Potion ไปด้วยนะครับ แต่ผม มีแค่2อันว่ะ เดี๋ยว เอาไป2อันก็ได้ เพราะว่าผมไม่มีบูอ่ะ ไม่มีเห็ดอ่ะ เห็ดบูอ่ะ โอเค แล้วก็มาซื้อที่ป้าเพิ่มนะครับ เป็น potion ธรรมดาเนาะ โอเคครับ แล้วก็ เนี่ย Urgent Quest นะครับ แล้วก็ไปสอบ เดี๋ยว โอเคนะ ไปกันเลย ซึ่ง quest นี้นะครับ เราสามารถ มันเป็น quest จับก็ได้นะครับ จับก็ได้หรือจะฆ่าก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราจับใช่ไหม เราจะมีโอกาสได้ item เยอะกว่านะฮะ โอเค ส่วนอันนี้มันเป็น เหมือนกับระเบิดเอาไว้ระเบิดยาสลบครับ แล้วก็อันนี้เป็น trap shock trap นะครับ เอาไว้เป็นกับดักสายฟ้านะครับ เวลาในการจับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูแล้วกันนะ ถ้าเกิดผมไม่ฆ่ามันตายก่อนนะ โอเคนะครับ กิน ration ไปก่อนนะครับ โอเค ก็ ration นะครับ น่าจะ เอ้ย ration ทุย ไอ raptor น้ำแข็งเนี่ย มันน่าจะอยู่ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่6นั่นแหละ มันจะต้องมีเขาเรียกไง cutscene ใช่ป่ะ มันจะมี cutscene เปิดตัวอยู่ น่าจะอยู่แบบ6แหละ โอเค แล้วก็ ทุกคลิปมาผมเตรียมมา <laughs> เตรียม pickaxe มานะครับ แต่ไม่ได้ใช้นะ โอเค วันนี้ได้ใช้นะครับผม ได้ ice crystal นะ redstone นะครับ หินลับมีดนั่นเอง ก็ iron ore นะครับ ice crystal redstone นะครับ โอเค หมด ก็ตรงนู้นมีอีกที่หนึ่งนะครับ มีสำหรับขุดนะ โอเค แล้วก็ลุงคนนี้เราสามารถไป เอาของนะครับ ไปแลกกับเขาได้นะ เขาจะแลกของมาให้หรือว่า บางครั้งเขาก็ให้ของอ่ะ มันมีระบบแลกของอยู่อะ ต้องไปดูใน ต้องหา search ดูในอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมอะครับ มันมีที่เขา มีตารางบอกอยู่ว่าเราเอาอะไรไปแลก เอาอะไรไปแลกแล้วมันก็จะได้อะไรตอบแทนมาอะไรเงี้ยครับ ก็ไว้ที่หลังแล้วกันนะครับ โอเค เราจะไปตีแย้น้ำแข็งกันนะครับ นะครับ โอเค มีลูกกระจอกนะครับ เฝ้า3ตัวนะฮะ ก็ เดี๋ยวเราต้องตีมันก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะยังไม่ไปแมป6นะ เดี๋ยวผมต้องไป ขุดแร่ อีกฝั่งหนึ่งก่อน เดี๋ยวผมต้องจัดการมันก่อน อย่างแรกตายไป โอเคครับ ฟันนะฮะ ฟันนะฮะ คอมโบตายไป โอเค เดี๋ยวผมว่าไปขุดมันก่อนดีกว่า มันหายเอ้ย มันไม่ขุดอ่ะ จบละ ไม่เป็นไร <laughs> ไปเก็บเป็น ของพื้นเฉยเลย โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขุด เอ้ย ได้ Golden Stone นะครับ ได้ทองนั่นเอง แต่เราไม่สามารถเอาทองไป เก็บได้นะครับ ทองถ้าเกิดเราจบเกม ทองก็จะเป็น เนี่ย ไอเทม เอ้ย อ่านไม่ทัน เป็นไอเทมอะไรนะ ไอเทมที่มันต้อง มันจะเอาไปแลกเป็น farm point นะครับ แทนนะ โอเค เจ้านี้ก็เป็น หัวหน้า raptor นะครับ มันจะมีหงอนยาวๆ แล้วก็มีเล็บยาวๆหน่อย ตัวก็จะใหญ่ๆหน่อยนะครับ แต่อย่างแรกผมว่าต้องจัดการลูกกระจอกก่อนว่ะ มันค่อนข้างที่จะน่ารำคาญมาก ลูกกระจอกอะ ลูกกระจอกมันอะ อื้อหือ ยังเจ็บเลย ลูกกระจอกมันทำให้เราแบบเสียจังหวะได้นะครับบางที ดูดิ อย่างเยอะเลย ไวด้วย ฟันไม่โดน อ่าฮะ ตายไปแล้วครับ1ตัว โอเค เอา โอเค ตัวแน่ โดดหลบ โดดเก่ง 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 ฟัน เว้ย โดดเก่ง โดดเก่งจัดๆ ฟันนะฮะ ฟัน เนี่ยเห็นปะ มันชอบขัดอะ ไอตัวกระจอกอะ เราต้องฆ่ามันก่อนนะ ดูท่า ฟันนะผม ฟันครับ ไม่โดน แน่ๆ ตายไป เหล็กตัวนะครับ โอเค ฟันนะฮะ โอเค ตายหมดแล้วครับผม ทีนี้เราตัวๆกันแล้วนะครับ เราต้องตัวๆนะฮะ เดี๋ยวเรากินเพิ่มเลือดก่อน โอเค อุ้ย โดนกัด โดนกัด ไม่เป็นไร ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะ ฟันครับผม เวลาเราจะฟัน raptor นะไม่ให้เราฟัน อุ้ย ให้เราฟันแล้วก็กลิ้งหลบนะครับกลิ้งหลบไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้ดูมันดีๆ เราไม่ควรแบบว่าไปจบในชุดเดียวนะครับระหว่างที่มันแบบว่าไง เนี่ย มันเวลาเราฟันมันจะไม่ได้แบบว่าไง ไม่ได้ร้องอ่ะไม่ได้ร้องออกมาเนี่ย ไม่ได้ร้องแบบ ยังไงอะแสดงความเจ็บปวดเขาเรียกว่าอะไรวะ สะดุ้งเหรอเออสะดุ้ง ถ้าเกิดเราฟันมันแล้วมันไม่สะดุ้งก็คือฟันปุ๊บแล้วก็กระโดดเห็นปะแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นการ save ตัวเราเองเลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปจบ combo ก็ได้นะ โอเคมันน่าจะเอ้า กำลังจะพูดเลย ผมจะบอกว่ามันถ้าเกิดมันใกล้จะตายเราสามารถจับมันได้ทีนี้ โอเคเดี๋ยวสอนนอกรอบแล้วกันนะครับ โอเคแล่ก่อนเลย โอเค ได้เล็บหรือเคี้ยวไม่รู้อะผมจำคำศัพท์เมื่อกี้ไม่ได้ โอเคครับสมมติถ้าเกิดมัน monster นะครับมันใกล้ตายใช่ไหม ถ้าเกิด เป็นพวกตัวใหญ่ๆเงี้ยมันจะบอก ลักษณะนะว่าเวลามันเดินมันจะกระเพกเนาะ เราก็สามารถเนี่ยวาง trap bomb เอ้ยไม่ใช่ <laughs> วาง shock trap ได้นะครับให้มันติด กับดักอะแล้วมันก็จะ อยู่ในสถานะอัมพาตนะครับแล้วก็ใช้เนี่ยครับ ระเบิดยาสลบนะครับปาใส่มันสัก2ลูกนะฮะมันก็จะสลบ แต่ถ้าเกิดมันไม่สลบก็แสดงว่ามันยังไม่ใกล้ตายนะครับ ก็เฟลไปนะครับ โอเคนะฮะโอเคนะครับโอเคนะครับ โอเคโอเคโอเค เรียบร้อยนะครับ โอเค แล้วก็เก็บของนะครับให้หมด ของให้หมดเก็บของให้หมด โอเคนี่เห็นไหมครับแล้วก็ Golden Stone นะครับมันก็จะ Gold Stone มันก็จะได้เป็น Farm Point นะฮะ โอเค กด save นะครับ โอเคนะก็ เราค่อนข้างที่จะมี farm point เยอะแล้วเดี๋ยวเราอัพเป็นอันนี้แล้วกันนะ mushroom tree นะครับเป็นต้นเห็ดนะ ต้นไม้เห็ดเหรอ พวกขอนไม้อย่างงี้ป่ะแล้วก็เห็ดให้เห็ดมันขึ้นเนาะ ก็ตรงนี้ไม่มี Mega Lucky Cat เราก็ยังไม่เอานะครับ โอเค โอเคก็ตรงนี้ก็จะมี ซุ้มเห็ดนะครับที่เราเพิ่งอัปเกรดไปเมื่อกี้เนาะ โอเค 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 แล้วก็มาหาใต้ท้องช้างนะครับ โอเคได้นะครับ ก็เอาของเก็บก่อนเลยอย่างแรก เก็บให้หมด เก็บให้หมด โอเคครับ โอเคครับ ก็ ที่ผมเอาเรื่องเห็ดก็เพราะว่าเนี่ยเราจะต้องการที่จะทำฟาร์มบูเห็ดนะครับ เพื่อที่จะเอาไปทำ mega อะไรวะ mega potion นะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็มาเก็บเกี่ยวฟาร์มเช่นเคยนะครับ ทำตังเลย เป็น จุดทำตังเลยอะ ผมบอกให้ตรงเนี้ย โอเค เก็บแมลงไว้นะครับ แล้วก็เก็บ herb ไว้นะฮะ เอาไว้ไปทำน้ำยาได้ เก็บ worm ไว้นะครับ เอาไว้ไปเป็นปุ๋ยได้ทีหนึ่ง โอเค finish นะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ ปลูก โอเค แล้วต่อไปนี้ผมจะใช้ดังให้ดูนะครับ ใช้เห็นปะ ใช้แค่1ชิ้นนะครับ มันก็จะเป็นเลเวล3ทันทีเลย ก็เป็น ค่อนข้างดีอะครับ โอเค แล้วก็แมว ตอนนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ผมว่า ไม่ค่อยคุ้มเลย ไม่ค่อยคุ้มเลย ได้เห็ดมาเยอะกว่า ความจริงผมอยากได้แร่อะ แบบ dragon ore อะไรเงี้ย แต่มันยังไม่ถึงระดับอะ เราต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับ โอเค Spider Web นะครับ ใยแมงมุมนั่นเอง ก็ Bitter Bug Bitter Bug อีกแล้ว โอเค ก็มาขุดแร่นะครับ Iron Ore นะฮะ เอ้ย Earth Crystal นะครับ เฮ้ย Malachite ด้วยอะ Malachite Earth Crystal 2ชิ้น แล้วก็ อะไรนะ Malachite เอ้ย Earth Crystal 2ชิ้น Malachite 1ชิ้นนะครับ ถือว่าดีเลย มีดวงดีนะครับ ที่ผมอยากได้ Earth Crystal ก็คือผมต้องการที่จะทำชุดนั่นเองนะ ก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ มันเป็นชุดของ ไอตัวแย้น้ำแข็งนั่นแหละ แต่ว่า รูปร่างมันจะไม่เหมือนแย้เท่าไหร่นะ เป็นเหมือนนักรบอะ เท่ๆอะ เหมือนนักรบใน teaser อะ teaser ของเกมมอนฮันนะครับ โอเค เนี่ยนะ ชุดนี้นะครับ ผมว่าจะทำอยู่ แต่เดี๋ยว ผมต้องไปฟาร์มของเพิ่มนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะ ทำในคลิปหน้านะครับ ทำทีเดียวเลยครบชุดเลยนะครับ ทำครึ่งๆกลางๆมันไม่เท่นะครับ โอเค แขนก็มีครบแล้วอะ แต่ว่าของยังน้อยอยู่ กระโปรงก็ทำได้เลยนะครับ ก็ขา ก็ขาด ดิกสโตนนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ มี เฮ้ยแบตจะหมด โอเค <laughs> โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเค ตรงนี้มี2ดาวเนาะ เราก็มี quest ระดับ2ดาวมาละ นี่ไงเวนคุคุนะครับ ก็เป็นมังกรไฟนั่นเอง เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม สำหรับ คลิปนี้ผมขอตัดเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าฮะ